สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมจะมา ทดสอบ ยางที่ชำรุดนะครับ จะให้ดูว่าที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่ายางพวกนี้ ก็มีความแข็งแรงทนทานในระดับหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยใส่เข้าไปอีก เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่ามันมีรอยชำรุดจริง ยางมันฉีกขาดแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นรอยฉีกไหม อันนี้ไม่ได้เกิดจาก การยิงเยอะๆนะครับ แต่เกิดจาก ความประมาทของผม นะครับ โดยที่ผม ใช้เป็นลูก ก้อนอิฐ ก้อนดิน หรือว่า ลูกก้อนกรวดแบบเนี้ย นะครับ ลูกลังอะไรพวกเนี้ย ผม ใช้ยิง แบบเล่นๆยิงเป้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ยิงเป้าที่ไม่ต้องตามเก็บลูกอะครับ คือ อย่างเช่นเรายิงอะไรเล่นๆเงี้ย ผมก็เสียดายลูกถูกไหมฮะ ถ้าไม่ได้ยิงเป้าซ้อมแบบนี้นะฮะ คือมันไม่สามารถเก็บลูกได้ ถ้ายิงแล้วก็หายไปเลยลูกอะ คือผมก็เสียดายไง ผมก็เลยมาใช้ ไอ้พวก <laughs> ก้อนกรวดก้อนไอ้ลูกลังพวกเนี้ยนะครับ เล็กๆที่มันสามารถใส่หนังรองได้แล้วก็ยิงเนี่ย ผมก็ลองมายิง ปรากฏว่า มันมีความอันตรายต่อตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูง่ามก่อน ง่ามเนี้ย เดี๋ยวให้ดูตรงแดดเลยเนาะ มันจะมีรอยกระแทกของไอ้พวก ก้อนหินก้อนดินอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้ก็จุดหนึ่งเนี่ย นะครับ คือ ก็ไม่ควรทำตามนะครับ อันนี้ผมลองเรียบร้อยแล้ว ผมกล้าพูดได้เลยว่าอันตราย เพราะว่าไอ้ก้อนดินพวกก้อนหินพวกก้อนลูกรังพวกเนี้ย มันยิงแล้วมันแวนะครับ ลูกมันแว ตัวก้อนหินก้อนดินมันแว มันอันตรายนะครับ ก็ไม่ควรที่จะมาใช้ในการยิงหนังสติ๊กเนาะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับหนังสติ๊กไทยนะครับ หนังสติ๊กไทยเนี่ยเราจะจับเราจะกำตรงง่ามถูกไหมฮะ แล้วก็ไอ้ที่เป็นไอเนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยออกไปอะนะครับ เราไม่ได้จับอันนี้แต่ว่าหนังสติ๊กพวกเนี้ย ประเภทเนี้ยเราต้องจับตรงนี้ไง เพราะฉะนั้นคือ มันมีสิทธิ์ที่ว่าลูกจะ แวไปหานิ้วเราได้ ไปโดนมือเราได้นะครับ ก็ ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนะครับผม เพราะฉะนั้นคือผมไม่แนะนำ เพราะว่าผมลองแล้ว ผมเล่นแล้ว ดีที่ไม่โดนนิ้วหรือว่าไม่โดนมือผม แต่ว่ามันแตกนะครับ ลูกมันกระทบตัว ตัวง่ามแล้วมันแตกก็ มีฝุ่นเข้าตาบ้างตอนนั้นนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับผม วิธีการใส่ตัวยางกับง่ามก็ ขันน็อตให้พอตึงมือพอนะฮะวิธีการใส่เดี๋ยวลืมถ่ายดูนะฮะ เดี๋ยว โอเคไล่ยางก่อน นี่นะฮะ คือง่ามหนังตี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ จะเป็นเหล็ก หนีบตัวยางเอาไว้ ก็เอายางใส่เข้าไปในร่องเนี่ย ใส่เข้าไปในร่องอย่างนี้ นะครับ แล้วก็นิ้วดันเพื่อ ไม่ให้ยางมันหลุดออก เดี๋ยวดูให้มันเท่ากันก่อน เดี๋ยวดูให้มันเท่ากันด้วยนะครับ ใส่มันเท่ากันโอเค ประมาณนี้เนาะ เอานิ้วดันเอาไว้ไม่ให้หลุดนะฮะ แล้วก็น็อตขันเข้าไป คลิปนี้ก็จะมา ทดสอบนะครับยิงยางที่ชำรุดนะครับ จุดประสงค์คือจะให้ดูว่า ยางพวกนี้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนนะครับผม ยางพวกนี้นะส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ใช่ยางที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะทนไม่ขาดง่าย ดูนะฮะ มันจะมีรอยขาดอยู่นะแต่ผมจะยืดให้ดู เห็นไหม มันจะไม่ขาดนะฮะเดี๋ยวผมยิงให้ดูสัก10 นัดแล้วกัน แต่ยางนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะ1 นัดนะครับ ยิงสัก10 นัดเนาะ ยิงไปเรื่อยนะครับไม่ต้องเล็งนะ ไม่ต้องเล็งอะไรมากแค่ต้องการจำนวนลูกเฉยๆ2 นัดไปแล้วนะครับ จะให้ดูว่ายางชำรุดขาด แค่นี้ ก็สามารถเล่นต่อได้แต่ว่าก็ ถ้ามียางสำรองอยู่ก็ควรเปลี่ยนยางนะครับไม่ควรที่จะใช้ต่อนะฮะ4 ลูกไปแล้วนะฮะ5 6 7 8สัก10 นัดพอเนาะ9 10นะครับ เนี่ยผมยืดไว้ค้างไว้เลยก็ได้ ยางมีรอยขาดนะเห็นไหมฮะ เนี่ยมีรอยขาดนะ ผมยืดค้างไว้เลยก็ได้อะ จะให้ดูว่า ค่อนข้างคงทนนะครับผม คือถ้าใครกลัวอยู่ว่ายางบางๆแบบเนี้ยมันจะไม่ขาดใส่หน้าเหรอ หรือว่า กลัวว่าเล่นไปแล้วแล้วมันจะขาดใส่หน้าอะไรพวกเนี้ย ก็ลองดูคลิปผมก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาเล่น นะครับเก็บลูกก่อน โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง มีลูกตกค้างหรือเปล่า นี่ไง โอเคเก็บก่อน นี่นะฮะยางชำรุดก็ยังสามารถใช้งานได้แหละ แต่ถ้ามียางสำรองอยู่ก็ควรที่จะเปลี่ยนเนาะไม่ควรที่จะใช้ เราก็ ต้องระมัดระวังตัวเองเอาไว้นะครับผม คืออย่าไปหาความเสี่ยงใส่ตัวนะ <laughs> นี่นะฮะถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจในยางของเราแต่ก็ถ้ามันชำรุดเราก็ควรเปลี่ยน นะครับผม ยิงเรื่อยๆก็ได้ยิงเล่นๆเนาะ โอเคครับผม พอดีมีรถผ่านเนาะ ก็ มาต่อนะครับเดี๋ยวผมลองยืดค้างไว้ก็ได้นะฮะ อันนี้คือติดหน้าผมเลยนะเพราะว่าผมยิงในท่าหลังหูนะ ค้างไว้เลยอะ จนนานเลยอะ โอ้โหดูยางสะบัดฮะ ดูยางสะบัด ดูยางสะบัดฮะ โอ้ ลมมันพัดนะฮะ อันนี้ผม ยืดค้างไว้เลยอะ ให้ดูว่า มันทนจริงนะครับก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับไม่ต้องกลัว คือถ้าถามว่า ใช้ไปอีกสัก100 ลูกได้ไหม ก็ไหวนะ ไหว แต่ก็ไม่ควรใช้ไง คือไม่ควรเนี่ยคำว่าควรก็คือใช้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก นะฮะแต่ก็ไม่ใช้ก็ดีนะครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้ไงว่า มันจะขาดตอนไหนเข้าใจไหมครับ แต่ว่าก็ใช้ได้ นะฮะไม่ต้องห่วงหรอก ใครที่กลัวอยู่ว่ายางมันบางแค่นี้แล้วมันจะขาดง่ายหรือเปล่ามันจะทนไหมก็ นี่แหละครับ นี่น่าจะได้คำตอบไปเนาะ เพราะว่า ก่อนที่ ผมจะสั่งยางมาเล่นเยอะๆเนี่ย ตอนนั้นผมก็มียางเล่นไม่กี่คู่เนาะแล้วก็ คือยิงทุกวันซ้อมทุกวันน่ะ บางทีง่ามตัวเก่าของผมอะตัวหนังสติ๊กอันเก่าที่ผม เคยให้ดูเนาะที่มันมีขอบคมเยอะๆตัวนั้นเนี่ย ยางอะชอบชำรุดนะฮะชอบเป็นรอยชอบขาดเพราะว่า มันไปฟาดกับขอบคมไงที่มันมีขอบ แหลมคมอยู่อะนะครับมันเลยทำให้ยางเป็นรอยแล้วก็ยางขาดแบบฉีกขาดเล็กๆน้อยๆอ่ะเยอะมากเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เล่น ไปเรื่อยนะครับคือมันยังไม่ขาดแบบง่ายๆหรอกนะครับ ไอ้ยางพวกนี้ไม่ใช่ขาดง่ายๆนะครับ ถ้าคุณไม่เล่นแบบหักโหมจริงๆไม่แบบบ้าพลังยืดยางแบบ เกินกำลังยางจริงๆอ่ะ มันไม่ขาดง่ายๆหรอกครับ เพราะนั้นคือก็ไม่ต้องห่วงใครที่มี ความกลัวอยู่ว่า ไม่กล้าเล่นกลัวยางมันจะขาดใส่หน้าก็ ผมก็จากประสบการณ์ผมไม่เคยโดนยางดีดใส่หน้าโดนยางขาดใส่หน้านะ คือ ถ้ามันจะขาดเนี่ยมันจะมีรอยขาดเล็กๆน้อยๆก่อน ถึงตอนนั้นน่ะคุณก็เปลี่ยนก็ได้ถ้าคุณกลัวแต่เนี่ยผมก็ยังยิงเล่นได้อยู่ ไม่ต้องกลัวครับคือ หรือไม่ก็ ถ้ากลัวก็อย่างที่บอกครับ ถ้ายางเกิดรอย ขาดเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นแบบเนี้ยคุณก็เปลี่ยนก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยก็คือยังเล่นได้อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับเพราะว่าผมมียางหลายเส้น ผมไม่จำเป็นต้องมาเล่นเส้นเดียวนะครับผมมียางเยอะนะฮะ ก็เนี่ยครับ ก็ยิงเล่นๆสบายๆนะครับไม่ต้องกลัวขาด เพราะว่ายาง มันยังยิงได้อีกหลายร้อยลูกน่ะ มันแค่มีรอยฉีกขาดเล็กๆน้อยๆ นั่นแหละนะครับอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้นะครับในคลิปที่แนะนำอะไรต่างๆว่ายางพวกเนี้ย มันไม่ใช่ขาดง่ายๆนะครับแล้วก็ถ้ายางมีคุณภาพจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่ามีรอยฉีกขาดเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย แล้วยิงไปสัก 10-20 นัดเนี่ย ยางมันจะขาดใส่หน้าเลยไม่นะครับ มันจะค่อยๆ ขาดเล็กๆเล็กๆก่อนถึงจะมาขาดแบบทีเดียว คือ จะว่าขาดทีเดียวก็ไม่ใช่ฮะมันจะเริ่มแบบ มันจะเริ่มลามฉีกเล็กๆมันจะมีรอยเล็กๆก่อนตอนแรกนะถ้ายางที่ไม่ได้เกิดจาก แบบผมอะอันนี้คือยางเส้นนี้มันเกิดจากการที่ผมอะ เอาก้อนกรวด หรือว่าก้อนลูกลังพวกเนี้ยไอ้ก้อนลูกลังมายิงแทนลูกกระสุนปืน8มิลอย่างนี้ไง ลูกกระสุน8มิลแบบเนี้ยผมเอามายิงแทน แล้วทีเนี้ย แล้วก็ไอ้ตัวก้อนลูกลังเนี่ย มันมาฟาดใส่เนี่ยมันจะมีรอยเห็นไหมฮะ รอยแบบ ที่ไม่ใช่สียางอ่ะเห็นไหมครับ มันเป็นรอยเนี่ยก้อนอิฐ ก้อนกรวดเนี่ยมันมากระแทกใส่ยางนะครับ เพราะว่า ผมทะลึ่งไปใช้มันนะครับผม ก็ว่าเพราะว่าผมทะลึ่งก็ได้นะครับเพราะว่า ร้ายครับ คือไม่ใช่ว่าร้ายผมเสียดายลูกไง อย่างเช่นผมจะยิงกระป๋องที่ไม่ได้มีฉากหลังอ่ะ เนี่ยผมจะยิงอย่างเงี้ยเนี่ยยิงไอตัวเนี่ยกระป๋องพวกเนี้ยคือยิงที่แบบยิงแล้วเก็บลูกไม่ได้ผมก็เสียดายลูกอะไรพวกนี้ไง เพราะว่าผมไม่ได้ยิงซ้อมกับเป้าซ้อมตลอดไงครับผมก็ยิงอะไรเล่นไปเรื่อยนะครับ ตามกลางนาตามที่แบบเขาวางกระป๋องกาแฟไว้แล้วในระยะสัก10 เมตร20 เมตรเนี่ยผมก็ลองยิงเล่นๆดูอะไรเงี้ย คือก่อนหน้านี้ เมื่อก่อนตอนที่เล่นใหม่ๆอ่ะนะครับตอนที่ได้ด้ามนี้มาใหม่ๆอ่ะผมก็ ยิงก้อนกรวดเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคือตามง่ามเนี่ยมันจะมีรอยกระแทกของ ไอตัวก้อนกรวด อยู่นะครับผม ก็น่าจะได้คำตอบเนาะผมก็มา test เพียงเท่านี้แหละ ผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ไปเจอยางที่ไม่ดีแล้วก็มาบอกว่าผมบอกว่าไม่ต้องกลัว ว่ายางจะขาดใส่หน้านะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของยางด้วยแหละ ยางบางอันถ้าคุณ ไปเจอ ยางที่มันแย่ คุณภาพแย่ยางแบบ ไม่ดีอ่ะ ก็อันตรายอยู่นะ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะไม่อันตรายนะครับ ก็ save ตัวเองเอาไว้แล้วกันนะครับ ยางใหม่มันยังไม่ขาดหรอก ผมว่านะ เพราะว่าผมยังไม่เคยเจอเลย ที่ผมเล่นมา ก็หลายสิบคู่อยู่นะยางอ่ะ เพราะว่าผมมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูส่วนหนึ่งแล้วกัน อีกส่วนหนึ่งก็มีรอยแบบฉีกขาดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แล้วอะ อันนี้คือ ยางที่ยังไม่มีรอยฉีกขาดนะ ผมก็มาเล่นได้ เดี๋ยว เนี่ย คือผมมีเยอะไง ผมมีเยอะ แล้วก็ยังมีอยู่ที่บ้านอีกส่วนหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ยางพวกนั้นที่อยู่ที่บ้านนั้นคือมันมีรอยฉีกขาดแบบนี้แล้วอะ่ะ ผมก็เลยไม่เล่น เพราะว่าผมก็มียางหลายเส้นไง ก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณมีตัวเลือกว่ายางมีหลายเส้น คุณก็ไม่จำเป็นต้องทนใช้ยางที่มันมีรอยฉีกขาด หรือว่ามีรอยชำรุดแบบนี้ คุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยง เกี่ยวกับยางที่มันจะขาดดีดใส่หน้าคุณ นะครับ คุณก็มีตัวเลือก นะครับ แต่ว่าถามว่ามันจะขาดเลยไหมมันก็ยังไม่ขาดหรอก แต่ว่าก็คือสรุปให้เลยก็ไม่ควรที่จะใช้เนาะไม่ควรที่จะใช้ถ้ายางมันมีรอยฉีกขาดแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็ย้ำหลายรอบแล้วเนาะคือน่าจะเข้าใจนะครับ คนที่ คิดที่อยากจะมาเล่นหนังสติ๊กประเภทนี้หรือว่า เป็นมือใหม่ที่กลัวอยู่ว่าไม่กล้ายิงยางบางๆแบบนี้กลัวที่มันจะขาดใส่หน้าก็น่าจะได้คำตอบนะครับผมโอเคครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะครับขายของก่อน <laughs> ผมมียางขายนะครับ ยางใหม่นะ ไม่ใช่ยางใช้งานแล้วนะ ยางใหม่นะครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมี0.8 0.75 0.7 นะครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจ Slingshot TH นะครับ ไปแล้วครับผม